ลาวและกัมพูชาได้ประกาศแผนที่จะส่งเสริมขีดความสามารถทางการค้าระหว่างกัน โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาพลังงานหมุนเวียน โดยทั้งสองประเทศได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนร่วมกัน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานน้ำ สปป.ลาวมีศักยภาพด้านพลังงานหมุนเวียนสูง โดยคาดว่าจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรวม 20,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2573 กัมพูชามีความต้องการพลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 10,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2573 ความร่วมมือระหว่างลาวและกัมพูชาจะช่วยตอบสนองความต้องการด้านพลังงานไฟฟ้าของทั้งสองประเทศ และส่งเสริมการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในภูมิภาค นอกจากนี้ลาวและกัมพูชายังอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อเปิดเส้นทางการค้าพรมแดนเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าและบริการระหว่างกัน ความร่วมมือเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าลาวกำลังเดินหน้าแผนที่จะกลายเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนและการค้าระหว่างประเทศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์